แอปพลิเคชัน วี ไซต์ของไทย พี บี เอส ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ สี่พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะหุ้นนิเคอิรอบเช้าหลุดนะครับหลุดนะไปเข้าชุดวินนะครับศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์นะครับไปเข้าชุดวินนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่จัดวินนะครับส่วนสายหลุดสายวิ่ง สลบนะครับประมาณนี้นะครับอ่ะเรามาดูรอบบ่ายกันเลยนะครับรอบบ่ายมีอะไรบ้างนะครับ บนไปนะห้ากับหกนะครับ หกแปดแปดหก หกเก้าเก้าหก หกหนึ่งหนึ่งหกนะครับ ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ห้าแปดแปดห้า ห้าเก้าเก้าห้านะครับ ครับจดไปนะครับ รอบบ่ายนะครับออกบ่ายโมงครึ่งนะครับของทุกๆวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์หยุดนะเมื่อวานนี้หลุดหยุดนะหุ้นนิเคอิเช้านี้ตัวเด่นหลุดเลยไปเข้าหนึ่งศูนย์สองสองศูนย์นะครับ มานี้นะครับ รอบบ่ายก็ห้าห้ากับหกนะครับห้าเจ็ดเจ็ดห้า ห้าแปดแปดห้า ห้าเก้าเก้าห้า หกแปดแปดหก หกเก้าเก้าหก หกหนึ่งหนึ่งหกสำหรับชุดวินนะครับเผื่อมาอีกนะชุดวินนะห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งเรียงกันไปเลยเนาะอ่าครับมานี้นะครับ ถ้าจะให้เก่งก็คงจะไปคู่กันกับ ศูนย์กับหนึ่งนะ หนึ่งก็เด่นนะครับศูนย์กับหนึ่งก็เด่นนะใครจะเอาศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่งไปจัดก็ได้นะครับเพราะว่าศูนย์กับหนึ่งก็จะมาตัวหนึ่งเหมือนกัน ส่วนห้ากับหกนี่จะมาหรือเปล่าเท่านั้นแหละ ถ้าห้ากับหกมามันก็ต้องคู่กันละประมาณนี้นะครับแล้วเรานี้เก้าศูนย์หนึ่ง หรือศูนย์กับหนึ่งประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวเต็งว่างั้นเถอะครับ โอเคนะครับจดทันเนาะขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอขอให้ทุกท่านโชคดีเอาคืนนะครับเราบ่ายนะสำหรับใครที่ไม่ได้วินนะครับประมาณนี้นะครับครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ
เราจะใส่